ไม่สบตา ไม่พาที ไม่ชี้นิ้ว ทำให้เด็กที่มีภาวะออทิซึม ไม่สามารถสื่อสารความต้องการได้ ส่งผลต่ออารมณ์ การเรียนรู้ การพัฒนาของบุคคลออทิสติก รวมถึงผู้ปกครองหรือผู้ที่ดูแล แต่ด้วยพลังแห่งความรักของผู้ปกครองและภาคีเครือข่าย เชื่อว่าเด็กทุกคนบนโลกใบนี้สามารถพัฒนาได้ รวมทั้งเด็กออทิสติก การเอาใจใส่ ให้เวลา เรียนรู้ พัฒนาไปพร้อมๆกับเขา นอกจากพลังแห่งรัก เทคโนโลยีก็เป็นอีกพลังสำคัญในการพัฒนาเด็กออทิสติก ให้มีศักยภาพอย่างก้าวกระโดด
จากการสำรวจการทำงานของชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกในหลาย ๆ จังหวัดเนี่ยนะครับเราพบว่าจำนวนของเด็กออทิสติกเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นและเด็กที่ออกนอกระบบโรงเรียนนะครับจะเป็นเยาวชนที่พลาดโอกาสทางการศึกษานะครับแล้วกลุ่มเหล่านี้เขามารวมตัวกันนะครับเราก็จัดเป็นศูนย์ส่งเสริมทักษะชีวิตเด็กออทิสติกแต่ในปีนี้ถ้าเราสามารถจัดตั้งโครงการศูนย์การเรียนรู้ดิจิตอลในชุมชนสำหรับกลุ่มออทิสติกในชมรมผู้ปกครองทั่วประเทศได้เนี่ยเราก็สามารถจะ transfer เรื่องเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยไปสู่การพัฒนาเด็กนะครับเราจะเห็นเลยว่าน้องๆเหล่านี้จะมีพัฒนาการที่ก้าวกระโดด โลกทุกวันนี้เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปมากถ้าเราไม่พัฒนาหรือยกระดับหรือ upskill ตัวเด็กเองตัวครอบครัวเองให้เท่าทันเทคโนโลยีเนี่ยเราก็จะตามเขาไม่ทันแล้วลูกของเราเด็กๆของเราเนี่ยก็จะกลายเป็นคนที่ขาดโอกาส
เราทุกคนสามารถร่วมเติมเต็มพลังในการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ของบุคคลออทิสติกได้แล้ววันนี้ ด้วยการสมทบทุนจัดซื้ออุปกรณ์ให้กับศูนย์เรียนรู้ดิจิทัล เพื่อบุคคลออทิสติกและครอบครัว ผ่าน True Money Wallet True ปลูกปัญญา